ครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้มาลงป่าครับ <laughs> ใบไตแอมจอดรถพุ่นนะครับ <laughs> ลูกชายสองตัวมาฮับแล้วครับ กับแม่มัน มาเลยมาเลย ตามมาครับ ครับ ตาแอมมากักป่าครับมื้อนี้ โอ้ พุ่นครับ ทีมงานลูกชายครับ พุ่น เห็นตาไตตันครับ พุ่นแวบๆอยู่พุ่นครับ เห็นป่ะพี่น้อง พุ่นนะ มือแห่อ้ายแอมครับ ได้ปลาแล้วพุ่นนะฮะ <laughs> ว้าว คักครับ นี่นะครับ กักกันครับ โอ้ ทีมงานเรา คักครับ พุ่น พ่อเดลี่ หัวหน้าเจ๊ก ผู้บ่เป็นตี้ครับ พุ่นครับ พุ่น <laughs> ครับ มาฮอตพอดีครับ นะครับ บรรยากาศ <laughs> เถียงน้อยคอยรักครับ เฮ้ย มีแต่อุปกรณ์ทำมาหากินเต็มเถียงอยู่พี่น้อง ลมครับ นะ พ่อลี่เอ็ดผ้าม่านกางน้อยไว้ <laughs> น้ำปานะครบ ฮะ <laughs> มีทุกอย่างครับ มานี่นี่บ่อึดอยู่อึดกินครับ ครับ กำลังลุยกันครับผม ตั้นได้อีกตัวแล้ว ได้อีกตัวแล้ว โอ้ย เพิ่นได้ปลาน้อยแล้วครับ พุ่นนะ สู้ขนาด หัวหน้าเจ๊กลงแล้ว พอลี่เดี๋ยวคือบ่ลงเลยซะ เอาคือ มื้อนี้เฮากักน้อยเหรอนี่เหรอ อึ๊บ เพิ่นอยากสู้ครับพุ่นนะ โอ้ เอ็ดกักที่ที่ครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ ไอ้อาม่านี่ โอ้ เฮ้อ เอาขึ้นแล้ว ใส่ปลาฮะ โอ้ ปลาหยัง
ไปว่าหนึ่งดิ
หนาวๆนี่นี่พี่น้อง เบิ่งสุดมันพุ่นน่ะ ให้แต่แอมดังไฟให้อยู่ใส่ โอ้ เฮ้ย มันได้อีหลีเด้อลี่ ได้ทั้งปลาทั้งหอย ปลากระเดิดพุ่นน่ะ
เออ ปลาคับของก็ได้
ปลาคับของก็ได้มันเนาะฮะ แห่บุวีเผาเนี่ยฮะ เอาไปอยู่น้ำตื้นๆพุ่นเหมือนกัน
แห่น้อยเอาทิ่มแล้ว
เออ แห่ไหมแม่นวะนี่ โอ้ย เว้าเลยแต่แอมลืมเอาแห่มา โอ้ย พี่น้องมันโดด <laughs> ปลาสูตรโดด พอลี่ว่าบ่รอดว่าซั่น ฮะ โอ้ย พุ่นครับ ลูกชายครับ อยู่นอกพุ่น นอกด่างพุ่น <laughs> มาหม่องนี้บ่ได้ครับ บ่ให้มาน้ำลึก <laughs> เอา เบิ่ง เบิ่งของเจ๊โก้นี่ ไผจวดๆว่าซั่น เรื่องของพอลี่ครับอยู่พุ่น นี่ครับ เบิ่งดูครับ พอลี่หัน อยู่หรือบ่อยู่ครับ กำลังงมอยู่ เพิ่นเอาว่าหัดดึดๆๆๆอยู่ว่าซั่น ใส่ เอามาสูบหนูคันดึดหัน ถืกอยู่ ถืกอยู่ ใจเย็นๆว่าซั่น เอาแนมนำกันครับพี่น้อง เออ โอ้ย พุ่นครับ ลูกชายก็ได้ เบิ่งของพอลี่ก่อน ใส่ยกมึงดูปลาหยังพอลี่ แม่ <laughs> ปูด แม่ไข่เหรอฮะ อู้ย ปลาสูตรใหญ่พี่น้อง ฝีมือนี่บ่ธรรมดาครับ พอลี่ลงบาทแรกได้นี่ครับ บ่พลาดครับพี่น้อง อู้ย พี่น้อง โดดขนาดครับอยู่หน้าด่างอะ <laughs> พอลี่ว่าเก็บก่อน อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวโดดว่าซั่น ปลาโดดหน้าด่างครับ มีแต่ปลาสูตร โอ้ มีแต่นักกระโดดครับ หัวหน้าเจ๊กพุ่นนะ ย่านออกตีนเผาซั่น ลากแหแล้วพุ่น ไอ้พอลี่ยกซัวมึงดู พุ่นพี่น้อง โอ้ย ที่เด็ดครับ ไอ้บิ๊กครับ <laughs> เบิ่งของหัวหน้าเจ๊กครับ ลุ้นนำกันครับ มาแล้วพี่น้อง พุ่นไต่งอมๆ มาแล้ว มีหยัง โอ้ย แล้วยังไปฝั่งพุ่นหั่น มันงมปลาใส่กันอยู่ฝั่งนี้ซะก่อน ครับ หัวหน้าเจ๊กเพิ่นว่าบ่มีว่าซั่น <laughs> บ่มีก็ลองเบิ่งครับ ลากขึ้นมาแล้ว อู้ คือใบไผ่แท้เก้ เฮ้ย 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 อุ้ย ปลาบู่ ปลาบู่ อุ้ย ปลาตองครับ อุ้ย ปลาตองน้อยคือหลายแท้
โอ้ ได้หลายตัวแล้วเด้
อุ้ย นี่ครับ ปลาบู่ครับพี่น้อง ปลาตอง ใส่ อันนี้ปลาตองน้อย อุ้ย ปลาตองน้อยอันนี้ครับพุ่นน่ะ สอง เอา อย่าฟ้าว มันสิตกหนอง เอาคุพ่อมึงก่อน
มีแต่ปลาตอง
โอ้ย โอ้โห ปลาตองน้อยครับผม เต็มถังแล้ว มาแต่ไสคือหลายเด้อ
จังหวะ
นั่นแต่นี่ปีนี้คือปลาตองหลายแท้วะ
โอ้ นี่
เออ
ปลาสลิด
มีแต่ปลาตองน้อยพี่น้อง โอ้ ลาบก็บ่ได้นะ มันน้อยโพดเนาะ <laughs> มีแต่ทอดแล้วแบบนี้ฮะ
มีแต่ทอด
เออ ปิ้งก็บ่ได้ <laughs> ครับ พอลี่กำลังตั้งท่าครับ เอาครับ หัวหน้าเจ๊กเตรียมท่าแล้วครับ <laughs> ย้อนย้อนแล้ว เอา พอลี่ขึ้นแล้ว ทำ เอา หัวหน้าเจ๊กมาดิ หนึ่ง สอง คนละมุมครับ ทำ ปู๊ย กลมลึงครึ่งแต่ละคนครับ เอาครับ มาลุ้นครับ สองปากสิได้บ่ได้ครับ หัวหน้าเจ๊กหนาวครับ ไปถอนก่อนว่าซั่น <laughs> มีกำลังเสริมครับ <laughs> เอาครับ หัวหน้าเจ๊กเก็บแหแล้วครับ นี่ครับ บ่ดึดบ่ดัดเลยพอบัดนี่ฮะ มึงดู โอ้ย บ่ได้เลยแม่นบ่นี่ บ่มีจักตัวพี่น้องบัดนี้ เอาต่อไปครับ